ถูกไหมคะ เช่นเดียวกันกว่ามันจะเกิดเป็นกิจกรรมพิเศษ หรือมันจะกลายเป็นเสียงที่ไพเราะหรือเป็นความดังที่ทำให้ทุกคนหันกลับมามองเราอะมันมีหลายองค์ประกอบ ที่เราคุ้นเคยกันว่า vibe อย่างเงี้ย ถามก่อนว่า vibe อะอยากได้ vibe แบบ vibe แบบเนี้ยเวลาเราพูดกันอะมันคืออะไร เอางี้อาจารย์ถามง่ายๆว่า ตอนเนี้ยเรารู้สึกยังไงอยู่ในห้องเนี้ย เออ
ไว้น่าจะประมาณความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ประมาณนั้นตอนนั้น
อ่า อารมณ์ณตอนนั้นเนาะณ moment นั้น โอเค
น่าจะเป็นเอ่อการมีส่วนร่วมกับกิจกรรมนั้นๆ แล้วก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ
อ่า
พี่ว่า vibe อะมันเหมือนเป็น element รวมกัน สมมุติว่าเหมือนเราไปเที่ยวเขาใหญ่พักอัดไปอย่างเงี้ยมันประกอบกันทั้งเตียงที่นุ่มต้นไม้สีเขียว อากาศที่ดีเสียงนกร้องอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็น good vibe
อ่าเป็น good vibe โอเค มันก็คือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราใช่ไหม ทั้งหมดเลย เตียงนอนความรู้สึกนึกคิด แล้วก็วิถีชีวิตการร่วมกิจกรรม ตอนนี้คือสภาพสภาวะแวดล้อมที่เราอยู่ตรงนี้แวดล้อมเสียงแอร์นี่ก็เป็นที่พูดอยู่คำว่าสภาพแวดล้อม แต่วันนี้อย่างที่ครูบอกไปตอนแรกคือครูจะมาสอนว่าเราจะมาสร้างกิจกรรมพิเศษยังไง ให้เมืองพิษณุโลกอ่ะมันดัง มันทำให้คนอยากมาใน the way ที่เราต้องการ ก็คือในทิศทางที่เราต้องการ ของกลุ่มที่สองมันก็จะเป็นในเรื่องของความหลากหลายเนาะของความเป็นอิสระในการที่แสดงตัวตนออกมาของคนในสังคมเนี่ยว่ามันมีไม่มีประเภทเอางี้ดีกว่า สิ่งที่ทำให้งานอีเวนท์ที่ทำให้เขาประทับใจ มันก็คนละรูปแบบ และสิ่งที่เขาประทับใจ มันก็คนละรูปแบบ แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาเนี่ยสำคัญยิ่งกว่านะคะ กลุ่มนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะได้เขาเรียกว่า concept การใช้ชีวิตของความเป็นมวลมนุษยชาติ ของความแตกต่างที่มันอยู่ได้โดยที่ไม่มีปัญหา แต่ว่าทุกคนต้องการพื้นที่ในการแสดงออกความเป็นตัวตนของตัวเอง ถูกไหมหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ ถูกไหมคะ โอเค ทุกคนมีความรู้สึกหมดเลยที่เล่ามา เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะบันทึกความทรงจำแล้วก็นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนของชาว เราจะต้องไปทำอะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วเราจะต้องไปบอกประชาสัมพันธ์ยังไงก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราทำให้เขาจับจดจำความรู้สึกที่เราสร้างให้เขาได้ เขาจะกลับมา เดี๋ยวตอนบ่ายจะช่วย verify มันจะช่วยทบทวน ได้หมด
คือ เราอะ เออเคยฝันเห็น
ทั้งตลาดใต้แล้วก็ทั้งอ่าพญาเสือค่ะมัน
ทำสองทำสองย่านเลยก็ได้เพราะเราก็อยู่
ของช่างเพื่อเปิดเปิดอีเวนต์พวกนี้
ทำเป็นอีเวนต์สองย่านเลย
ใช่
สอง
นะครับมีการจัดงานขึ้นให้เป็นบรรยากาศของงานวัด ซึ่งจริงๆแล้วพวกผมเนี่ยอยู่ชุมชนท่ามะปราง ก่อนหน้านี้มีลิเกเป็นร้อยคณะเลยอยู่ตรงนั้น แต่ปัจจุบันนี้แทบจะไม่เหลือแล้ว ซึ่งเห็นได้ชัดว่าค่านิยมของลิเกถูกลดลง ทีนี้เมื่อก่อนถ้าคนในชุมชนแถวนั้นก็จะรู้ว่าท่ามะปรางเนี่ยครอบคลุมไปถึงตลาดใต้นะครับ เป็นพื้นที่การดูแลเดียวกัน หลังจากที่มาแยกตอนหลังแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีพื้นที่ในการจัดงาน มีพื้นที่ในการแสดง คนก็จะหันมานิยมมากขึ้นแล้ว
รากฐานให้กับคนรุ่นใหม่ต่อไปนะคะ ส่วนประมวลเอาแบบสั้นๆเลยก็คือเราก็จะจัด นิทรรศการนะคะกึ่งเอาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไหว้เจ้าตอนเช้าแล้วก็ไหว้พระตอนบ่ายนะคะ เส้นทางที่เราจะใช้ก็คือมีทางบกและทางน้ำที่เรา การเดินทางที่เป็นรถตุ๊กๆเป็นสำล้อนะคะ แล้วก็นิทรรศการอื่นๆ ส่วนวัฒนธรรมและประเพณีก็มีไหว้เจ้า ไม่ว่าเราอยากจะสนับสนุนไม่ไม่เพียงแค่ตรุษจีนเท่านั้นที่เราจะไปไหว้เจ้าได้อย่างเดียวนะคะ ในทุกๆวันเราสามารถไปไหว้เจ้า แล้วก็เสริมมงคลกันได้ แล้วก็ในย่านของตลาดใต้มีอะไรที่เก่าแก่ ที่จะนำเสนอมากมาย รวมถึงการแต่งกายโดยพร้อมเพรียงกัน แล้วณ ณ ปัจจุบันมีการดีไซน์เสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นลายลายไก่หรือลายอื่นๆนะคะ ซึ่งอาจจะมาพร้อมการแต่งกายให้มันเป็นของพิษณุโลกนะ
วัดใหญ่ก็คือชุมชนพญาเสือซึ่งเราจะเรียกว่าย่านประตูมอญซึ่งเราจะผูกเชื่อมโยงกับเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์เพราะว่าคำว่าประตูมอญเนี่ยเป็นชื่อเรียกดั้งเดิมของบริเวณนี้ซึ่งเป็นชื่อประตูเมืองเก่าของ ของพระราชวังจันทร์
เป็นการเป็นการเดินทัวร์นะคะ คือมันจะเริ่มจากตลาดใต้โดย concept ที่ว่าเฮ้ยเพื่อนเรามาพิษณุโลกเมื่อก่อนกิ๊กเป็นคนนอกใช่ไหมมองพิษณุโลกรู้สึกว่าตลาดใต้ใจสั่นแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเราอยู่ที่นี่เพื่อนเราอยากมาหาเรากลายเป็นว่าเราต้องเป็นเจ้าบ้านพาเพื่อนมาเที่ยวเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตที่พิษณุโลกไม่ได้เริ่มที่โรงแรมแต่มันเริ่มที่ตลาดใต้อาหารเช้าเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเริ่มที่สภากาแฟที่ตลาดใต้แล้วก็เดินผ่าน ใจกลางตลาดแล้วแบบไปเจอขนมห่อใบตองนะพ่อค้าแม่ค้าบ้านๆนะมันเป็นความไทยก็จริงแต่ว่ามันสามารถเล่าในเรื่องของว่าเฮ้ยตรงนี้ตลาดใต้มันเป็นย่านชุมชนจีนเพราะคนจีนเคยโล้สำเภาผ่านทางเรือขึ้นแม่น้ำตรงนี้ท่าแม่น้ำเอออะไรนะท่าเรือแดงท่าเรือเขียวเสร็จปุ๊บตั้งตลาดตั้งศาลเจ้าเพราะฉะนั้นเวลาอยู่เราเดินนะคะมันจะกลายเป็นว่ากินสภากาแฟตอนเช้าเดินชมตลาดวิถีปัจจุบันที่มันมีร่องรอยอดีตที่ว่าคนจีนโล้สำเภาขึ้นบกปุ๊บ
เขากลายเป็น center ศูนย์การค้าตรงนั้นค่ะหนึ่งสมัยจอมพลสักท่านหนึ่งที่ต้อง dominate ความเป็นจีนหายไป เพราะฉะนั้นมันยังเหลือทีเนี้ยลูกค้าก็จะเออเขาเรียกอะไรคนที่มาเขาก็จะเดินตาม route ทัวร์เสร็จปุ๊บอ่ามันมีทัวร์กินจากกาแฟตอนเช้าปุ๊บเดินชมตลาดเขาก็จะเดินไปหาศาลเจ้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะสัมผัสได้ว่าอ๋อนี่สินะร่องรอยของความเป็นจีน เอามาเข้ามาด้วยเรือมันควรจะมี museum ที่เป็นเรือเล่าเรื่องราวของตลาดใต้หรือเมืองพิษณุโลกตรงท่าเรือตรงนั้นตรงไหนที่มันเคยเป็นท่าเรือเขียวหรือแดงพศไหนที่คนจีนมา ช่วงไหนที่โดนลบอัตลักษณ์ความเป็นจีนแล้วปัจจุบันอ่ะมันเหลืออะไรขึ้นจากเรือปุ๊บไปเจอตลาดใต้ของจริงมันจะ connect experience ได้เลยซึ่งมันจะใช้เวลาอยู่ในย่านประมาณหนึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บชีวิตเราเริ่มตอนเช้าที่ตลาดใต้พอสายปุ๊บมันมันจะเวียนเปลี่ยนย่านไปค่ะอาจจะหนีความร้อนพอพิษณุโลกร้อนอาจจะไปแช่น้ำตกเพราะอันนี้ก็จะเป็น insight มาจากคนพิษณุโลกเองว่า เวลาร้อนหรือเวลาว่างไปไหนเขาไปน้ำตก
ของย่านนี้เนาะ
ใช่
มาสรรสร้างให้เป็นเส้นทางเดินนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตในยามเช้าโอเคไหมถูกไหมคะอันนี้อันนี้ถ้าสรุปตรงนี้เนาะแล้วก็อยากจะเห็นมีเรื่องของอ่าการเรียกอะไรนะอาจจะมี
ใช่ถูกต้องค่ะ
exhibition หรือว่า local local museum ที่เอ่อเรียกว่าจัดแสดงในเรื่องของประวัติในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งที่มันเป็นวิถีของตลาด
ถูกต้อง คือตอนนี้มันมี
ถูกไหมคะ